สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 มกราคม 2566 ตอนนี้เป็นตอนที่ 100 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงจีนให้ดูกันต่ออีกนะครับ อันนี้นะครับเป็นดวงผู้ชายนะครับ เกิดดิถีวันธาตุไม้กะ เกิดในเดือนโง่ เป็นธาตุไฟเป็นเดือน5ของเป็นเดือน5นะครับ เป็นช่วงตอนกลางของฤดูร้อนนะครับ ดวงนี้นะครับ ดิถีอ่อน นะครับ คราวนี้เราก็มาดูก่อนนะครับว่า ข้อมูล ของคนนี้นะครับที่เขาให้ไว้นะครับ เขาบอกเจ้าชะตา ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าขายส่ง ตอนแรกขายส่งตลาดโบเบครับ หลังจากนั้นก็ไม่นานก็ส่งขายไปที่ประเทศซาอุดีอาระเบียครับ ทำร่วมกันกับพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ตอนหลังทำส่งขายซาอุดีอาระเบียเป็นหลัก เจ้าชะตาชอบเที่ยวเตะใช้เงินเก่ง ชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ เป็นคนพูดเก่งคุยเก่งนะครับ มีศิลปะในการพูดคุยนะครับ ช่วงถนนชีวิตเดินกี้กับเดินอิ่วนะครับ ธุรกิจเขาทำร่วมกับครอบครัวไปได้ด้วยดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เขาเดินกี้เดินอิ่วช่วงวัยนี้นะครับ ถนนชีวิต ตอนช่วงถนนชีวิตเดินแกนะครับ เขาแต่งงานในปี 2532 นะครับ เป็นปีนั้นเป็นปีกีจีนะครับ อายุเขา38 นะครับ ถนนชีวิตช่วงถนนชีวิตเดินแกนะครับ ในปีนั้นนะครับ ปี 2533 เป็นปีแกโง่อายุเขา39 นะครับ ประเทศซาอุดีอาระเบียได้ตัดความสัมพันธ์ กับประเทศไทยนะครับ ทั้งหมดอย่างสิ้นเชิงนะครับ ในปีปัญหาทางด้านการเมืองกับประเทศไทยนะครับ ทำให้ธุรกิจ ของครอบครัวประสบปัญหานะครับ ทางประเทศซาอุได้ยกเลิกการสั่งซื้อเสื้อผ้าทั้งหมดครับ ไม่นานธุรกิจเสื้อผ้าที่ทำร่วมกับครอบครัวก็ได้เลิกกิจการทั้งหมดนะครับ แต่เงินที่เจ้าชะตาได้จากการทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวนะครับ ประมาณ 40 ล้านนะครับ ช่วงนั้นนะครับ พอถนนชีวิตเขาเดินสุขนะครับ เขาก็เอาเงินไปเล่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ พอช่วงถนนชีวิตเดินซิงนะครับ เขาก็เล่นหุ้นขาดทุนไป10 กว่าล้านนะครับ พอถนนชีวิตเดินยิ้มนะครับ ปี 253นะครับเป็นปี แกอิงครับอายุ59นะครับ เดือนมิถุนาเดือนนั้นเป็นเดือนหยิมโง่นะครับได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับ จนเสียหลักรถล้มคว่ำนะครับ ไหปลาร้าหักไป2ซี่นะครับ ต่อช่วงถนนชีวิตเดินจื้อนะครับปีพ.ศ. 2556นะครับเป็นปีกุ้ยจีครับอายุเขา62นะครับแม่เขาเสียนะครับอันนี้เราก็มาดูดวงเขาแล้วครับ เรามาวิเคราะห์ดวงครับดวงเขา ไม่ได้ คือเขาดวงเขาไม่ได้รับการส่งเสริมจากฤดูกาลนะครับ คือได้เรียกว่าซิกเหลงนะครับ ซิกเหลงคือไม่ได้นะครับ ราศีบนนะครับ ก็ได้ตัวเดียวนะครับก็ไม่นับนะครับ เรียกว่าซิกสี่นะครับ ราศีล่างก็ไม่มีตัวสนับสนุนดิถีวันเลยครับ เรียก ซิกตีนะครับ ฉะนั้นดิถีเขาอ่อนมากนะครับไม่มีที่ยืนเลยครับ ฉะนั้นเขาต้องสละดิถีไปตามไฟตามลูกนะครับอันนี้ไม้เกิดไฟนะครับนี่คือลูกของเขานะครับ ไฟนี่คือลูกของไม้นะครับ ดังนั้นเขาต้องสละดิถีไปตามลูกไปตามฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลเป็นตัวกำหนด ให้เขาสละดิถีไปตามฤดูกาลธาตุไฟนะครับธาตุไฟเขาเยอะมากนะครับ ดังนั้น ดวงนี้นะครับถ้าสละดิถีไปตามลูกฉะนั้นต้องมีใช้นะครับในดวงถึงจะดีนะครับถ้าไม่มีใช้ก็ ต้องดูถนนชีวิตว่ามีใช้ด้วยหรือเปล่าครับมาส่งเสริมไหมครับ ถ้ามีใช้ถนนชีวิตมีใช้ก็ช่วงนั้นก็จะดีนะครับแต่ในดวงเขามีใช้ครบหมดเลยนะครับ เขาเรียกว่าชงยี่เหมือนกันนะครับ ดวงนี้ภาษาดวงจีนเขาเรียกว่า ชงยีแกะชงยี่ ปุกลุงซิงเขียงเย็กจีจือไอหัวยี่เหี่ยเกี้ยงยีนะครับก็คือ ดวงนี้ สละถีตามลูกต้องมีใช้ถึงจะดีที่สุดนะครับถึงจะสมบูรณ์แบบบางคนหมอดูคนจีนเขาบอกว่าดวงแบบนี้เขาเรียกว่า เจียสิงแซชายฮี่ฉงเทียงไลนะครับบางคนก็เรียกแบบนี้มันเรียกได้สองชื่อนะครับ เจียสิงแซชายก็คือเจียซิงตัวนี้คือเจียซิงครับแซชายก็คือตัวนี้ครับไฟเกิดดินก็คือแซชายนะครับ ความหมายฮี่ฉงเทียงไลก็คือฟ้าประทานความยินดีความสุขมา ให้ดวงลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นดวงแบบนี้ถ้าเดินธาตุดินมาก็จะดีนะครับ เดินธาตุไฟมาก็ใช้ได้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ คือเดินธาตุส่วนใหญ่ก็จะดีนะยกเว้นธาตุทองไม่ดีนะครับ ดวงนี้เดินธาตุทองไม่ดีจะมีปัญหานะครับอันนี้เราก็มาดูนะครับ แต่ดวงนี้เราสังเกตให้ดีนะครับเขาจะมีไฉโค2ตัวนะครับ หีบสมบัติไฉตัวนะครับหีบสมบัตินะครับ ไฉโค2ตัวถือว่าเป็นดวงที่ดีนะครับ เขามีหีบสมบัติ หนีบอยู่ในตัวสองตัวนะครับตัวหนึ่งนี่ถือว่าฐานะการเงินก็ดีแล้วครับ2ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับยิ่งดีเข้าไปใหญ่ คราวนี้เราก็มาดูถนนชีวิตนะครับ ช่วงถนนชีวิตเนี่ยเขาเดินกี้เดินอิ่วเขาบอกธุรกิจที่ทำร่วมกับครอบครัวเนี่ยเขาก็ไปได้ด้วยดีนะครับ เนี่ย เดินกี้เดินอิ่วแล้วก็มาดูนะครับ กี้มันก็พาคีกับกานะครับนี่คือใช้นะครับใช้นี่ถือว่าดีนะครับแต่ก็พาคีที่ทำให้ใช้อ่อนแรง คือช่วงนั้นเขาหาเงินมาได้เยอะจริงแต่เขาต้องไปลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แล้วมาเดินอิ่วนะครับ เดินอิ่วนี่มันเป็นทองซึ่งมันไม่ดีนะครับแต่ว่า ทองเนี่ยมันตัวเนี่ยมันอิ่วเนี่ยมันพาคีกับตัวไฉโคนะครับ สิ่งอิ่วหลักหะกิมนะครับ อันนี้ทองนี่หมายถึงธุรกิจการงานอาชีพนะครับ ตัวนี้คือเจี้ยกัวนะครับ เจี้ยกัวคือหมายถึงอาชีพตำแหน่งการงานนะครับ แล้วตัวซิงค์ตัวนี้มันหมายถึงไฉโขงก็หมายถึงกรุสมบัติ หีบสมบัติอะไรของเขานะครับ พอมันพาคีกันนะครับ พอมันพาคีสองตัวนี้ช่วงนี้ที่เขาดีเพราะว่าแทนที่จะไม่ดีแต่กลายเป็นดีเพราะเขามาพาคีกับหีบสมบัตินะครับไอตัวนี้นะครับ ตัวไฉโคตัวนี้ถ้ามีการชงหรือมีการพาคีนี่ถือว่าดีนะครับ เพราะหีบสมบัติมันจะเปิดออกนะเงินทองก็จะออกมานะครับชงก็ได้นะครับชงก็ดี หรือว่าฮะก็ดีนะครับ เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับไฉโคนะครับตัวนี้ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับไฉโค นะครับทำให้ช่วงนี้ ถนนชีวิตเขาเดินเนี่ยเขาทำธุรกิจได้ดีมากเขา อันนี้เขาเริ่มต้น ทำได้ดีมากเพราะร่วมกับครอบครัวนะครับ แต่พอมาถนนชีวิตเดินแกนี่ ช่วงนี้เขาแต่งงานในปีนี้ครับ แกนี่ความจริงไม่ดีนะครับ เพราะว่าตัวเปี้ยนี่มันพิฆาตตัวแกครับเรียกเจียซิงจีสัวนะครับ เสียกัวกีกัวเจียซิงจีสัวนี่ความหมายเหมือนกันนะครับ เสียกัวกีกัวใจหัวแปะปัวนะครับเราก็ไปดูมันจะมีบอกไว้ในคลิปตอนที่90นะครับ เสียกัวกีกัวใจหัวแปะปัวกับเจียซิงจีสัวความหมายมันเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วจะขอบอกนิดนึงว่าดวงแบบนี้ครับ ธาตุน้ำตรงฐานปีเนี่ยมาพิฆาตตรงฐานเดือนข้างบนเนี่ย นี่เกี่ยวอาชีพนะครับถูกพิฆาตเนี่ย ปกติถ้าทำ ธุรกิจนี่ทำไม่ได้นะต้องเป็นลูกจ้างนะครับ แต่คนนี้เขาทำร่วมกับครอบครัวนะครับ นี่หมายถึง ฐานอาชีพนะครับถ้าถูกพิฆาตนี่ ทำธุรกิจเองไม่ได้นะครับเป็นเท่าแก่ไม่ได้นะครับ ถ้าจะทำนี่ต้องห้ามแขวนป้าย หรือแขวนบริษัทแขวนป้ายห้ามแขวนป้ายนะครับ คือทำแบบ ไม่มีการแขวนป้ายหรือบอกว่าเป็นบริษัทนะครับหรือว่าทำกับครอบครัวอะไรพวกนี้แต่นี่เขา ทำธุรกิจขายส่งเสื้อผ้าเขาไม่มี ตั้งร้านบริษัทอะไรขึ้นมานะครับแต่ว่า เขาทำกับครอบครัวด้วยนะครับมันก็เลย ไปได้ดีนะครับ อันนี้เดินอิ่วนี่ดีพอเดินแกปั๊บเขามีปัญหาเลยนะครับเนี่ย เขาแต่งงานด้วยนะครับแต่งงานช่วงนั้นนะพอถนนชีวิตเดินแกช่วงปี2533เนี่ย ปีนั้นเป็นปีแกโง่อายุเขา39นะครับประเทศซาอุได้ตัดความสัมพันธ์ กับประเทศไทยนะครับทั้งหมดอย่างสิ้นเชิงนะครับปัญหาเรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะครับ ทำให้ธุรกิจของครอบครัวเขาประสบปัญหาเลยนะครับถูกยกเลิกนะครับ แต่เขายังมีเงินเหลือนะครับ หลังจากเลิกธุรกิจเขามีเงินเหลืออยู่40ล้านเลยนะครับประมาณ40ล้านนะครับ ตัวเขาได้มานะครับเพราะว่าในดวงเขามีไฉโขนะครับ เขาถึงมีโอกาสหาเงินได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วนี้เขามีปัญหาตอน เนี่ย ไฟวิฆาตแกนะครับ เรียกเจียซิงจีสัวนี่เกี่ยวเรื่องอาชีพการงานนะครับ ธาตุทองหมายถึง อันนี้เป็นสัวหรือว่ากลัวเนี่ยมันหมายถึงอาชีพการงานนะครับ หน้าที่ตำแหน่งการงานแล้ว ฐานอาชีพเข้ามาพิฆาตเรื่องหน้าที่ตำแหน่งการงานครับ อันนี้หมายถึงความคิดความกังวลนะครับเกี่ยวเรื่องการงานคือมีประสบปัญหานะครับ พอถนนชีวิตเขาเดินสุขนะครับ ถ้าตาไปเล่นหุ้นในเงินที่ได้มาไปเล่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เลยครับ เขายื่นอาชีพเล่นหุ้นเลยนะครับสุขมันก็ชงกับซิงชัยโขงครับ ชัยโขหีบสมบัติก็เปิดนะครับเปิดแสดงว่า ช่วงนี้เขาเล่นหุ้นเนี่ย จะ มีกำไร เสียบ้างกำไรบ้างแต่ว่า มันจะมีกำไรนะครับ มันจะมีกำไร ดีนะครับช่วงนั้นนะ แต่พอมาเดินซิงถนชีวิตเขาเดินซิงมานะครับ จากสุขนะครับจากแกมาสุขมาเดินซิงเนี่ยซิงนี่ไม่ดีครับ ซิงนี่คือธาตุทองมาไม่ดีเพราะว่า นี่เกี่ยวอาชีพการงานนะครับ เขามาพาคีกับฐานอาชีพครับทำให้ อาชีพการงานไม่ดีนะครับ มันอ่อนแรงทั้งคู่นะครับ ภาคีกันเกิดความกังวลเรื่องอาชีพการงานครับเดินทองมาไม่ดีครับ เพราะดีถีก็อ่อนนะครับ เดินทองมามันต้องเดินตัวเสริมนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับ เราบอกว่าเขาเล่นหุ้นไปขาดทุนไป10 กว่าล้านนะครับ ช่วงที่ถนนชีวิตเดินซิงนะครับ เขาซิงมันไปภาคีกับเปี้ยที่ฐานอาชีพนะครับ แต่ว่าเงินเขายังไม่หมดเขายังมีเยอะยังมีเหลือนะครับ พอถนนชีวิตเดินยิ้มนะครับ ยิ้มนี่ดีนะครับ ถนนชีวิตนี่จริงยิ้มนี่ดีครับแต่ก็มีปัญหาว่า ตัวนี้ไปพิฆาตตัวนี้มันมาพิฆาตตัวยิ้มนะครับตัวยิ้มที่เขาถนนชีวิตเขาเดินตัวนี้นะครับ นะแล้วนี่ก็มันก็พิฆาตกับไฟด้วยนะครับมันวุ่นวายหมดครับไอ้นี่พิฆาตไอ้นี่ก็พิฆาตนี่ ไอ้นี่ก็มา ตัวนี้จับซิงก็คืออิ่งนะครับ อิ่งหมายถึงสุขภาพหมายถึง การเดินทางอะไรประเภทพวกนี้หรือว่าเอกสารหรือว่า เกี่ยวเรื่องแม่อะไรเงี้ย ความหมายจับซิงครับอิ่งของดีถีวันตัวนี้มันก็มาพิฆาตตัวยิ้มนะครับ เขามีกังวลเรื่องเกี่ยวเรื่องแม่ด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็ไม่พิฆาตตัวนี้ครับมันวุ่นวายหมดนะครับ เรียกใช้ผัวอิงครับใช้พิฆาตอิง เงินทองนะครับทำให้เขาต้องเสียเงินนะครับ ปรากฏว่าเขา พอช่วงนั้นในปีนั้น2553นะครับ อายุ59ครับช่วงเดือนมิถุนาเป็นเดือนหยิมโง่นะครับ เขาขับมอไซค์เสียรถเสียหลัก คว่ำนะครับ ไหปลาร้าหัก2ซี่เราก็มาดูนะครับ เราบอกว่าอิงนี่นะครับเขาชง อิงนี่เขาพาคีนะครับ อิงพาคีอย่างโง่นะครับแล้วตัวแกนะครับ ตัวแกมันก็ถูกตัวเปี้ยพิฆาตนะครับ ตัวเปี้ยถูกตัวแกพิฆาตนะครับ เขาเรียกว่าเจียซิงจีสัวเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีเรื่องนะครับเจียซิงจีสัว ให้ไปดูในคลิปตอนที่90นะครับมีอธิบายเรื่องเสียกัวกีกัวนะครับความหมายเดียวกับเจียซิงจีสัวนะครับ แล้วตัวนี้มันก็มาพาคีกับตัวโง่เกี่ยวเรื่องตัวโง่นี่ตัวอิงกับตัวโง่นี่ครับ ไปเกี่ยวเรื่องบ้านอยู่อาศัยการเดินทางมันพาคีทำให้มีการเดินทางนะครับ ทำให้เขามีเรื่องอุบัติเหตุนะครับ แล้วตัวโง่ตัวนี้มันก็มาเฮงกับตัวโง่เลยเฮงโง่สองตัว มันจะเฮงกันนะครับถ้าเจอกันเมื่อไหร่จะเฮงกันอันนี้มันก็เฮงกันนะครับ อันนี้ถือว่าถ้าเฮงกันเมื่อไหร่ ในเกี่ยวฐานบ้านอยู่อาศัยแล้วเขาจะเดินทางบ่อยนะครับ ตอนที่เขาทำอาชีพขายเสื้อผ้าเขาเป็นเซลล์ติดต่อกับลูกค้า เพียงคนเดียวนะครับ ครอบครัว ให้เขาเป็นคนติดต่อกับลูกค้าโดยตรงเองคนเดียวนะครับ จากนั้นเขาต้องออกเดินทางขับรถไปข้างนอกประจำนะครับเกือบทุกวันนะครับ นี่ทำให้เกี่ยวเรื่องการเดินทางมันเฮงแต่ในความหมายมันไม่ดีนะครับเรื่องเฮงเฮงเหมือนชงนะครับ ตัวยิ้มนี่ก็มาพิฆาต ตัวเปี้ยนะครับแล้วก็ตัวโบก็มาพิฆาตตัวยิ้มครับเหมือนตัวนี้เลยครับ พอผลชีวิตเขาเดินจื้อนะครับ ผลชีวิตเขาเดินจื้อ นี่ครับเดินจื้อปั๊บ เขาจื้อนี่หมายถึงจับซิงหมายถึงแม่นะครับ ตัวนี้มันก็มาชงเลยครับ ชงบ้านอยู่อาศัยแต่ว่า ในบ้านต้องมีเรื่องเกี่ยวเรื่องแม่ อะไรสักอย่างแล้วก็มาชงอันนี้ด้วย นะเกี่ยวเรื่องความกังวลเกี่ยวเรื่องแม่นะครับ มันชงนะครับแล้วนี่ครึ่งไตภาคีด้วยนะครับ ทำให้มาภาคีกับ ตัวนี้ครับ เราก็มาดูนะครับมันชงด้วยนะแล้วมันหะด้วยมันหะอย่างเดียวไม่เป็นไรนะครับแต่นี่มันหะแบบ หะแบบครึ่งไตภาคีธาตุนะครับมันไม่เหมือนกับตัวอิ่วนะครับ ตัวอิ่วตัวนี้มันเป็นหลักหะนะครับมันจะดีนะครับ เกี่ยวเรื่องฐานอาชีพเกี่ยวเรื่องความหมายเกี่ยวเรื่องอาชีพการงานนี่เกี่ยวเรื่องแม่นะครับ ทำให้ในปีนั้นนะครับ ปี2556นะครับ ปีกุยจีแม่เขาเสียนะครับ เพราะว่าจีนะครับเราก็มาดูนะครับ ตัวจีมันก็มาภาคีตัวนี้นะครับ ภาคีเกี่ยวบ้านมันก็จะมี มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวเรื่องบ้านถ้ามันภาคีมันก็จะเกิดเรื่องราวขึ้นนะครับมีการภาคีมีการชงนะครับ มันจะเกิดเรื่องราวในภพนั้นๆนะ หรือว่าในจับซิงนั้นจับซิงนี่เสียกัวนี่เกี่ยวเรื่องความคิดความกังวลนะครับ ตัวจีนี่ก็เหมือนกันธาตุไฟนะครับธาตุไฟเกี่ยวเรื่อง การกังวลความคิดนะว่าธาตุไฟเหมือนกันนะครับอันนี้ตัวกุยตัวนี้มันก็มาภาคีกับตัวโบนะครับ ภาคีตัวโบทำให้ ตัวกุยมันอ่อนแรงครับ ตัวโบก็อ่อนแรงครับ ทำให้ต้องเสียเงินเกี่ยวเรื่องแม่ครับก็คือ แล้วก็ยังภาคีนี่ทำให้ ภาคีตัวโง่สองตัวตัวจีนะครับ ทำให้ปีนั้นแม่เขาเสียครับ2556ปีกุยจีครับ อันนี้จะขออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะว่าทำไมเขา มีการเดินทางแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เราก็มาดูนะครับ ตัวอิงนี่นะครับ มันคือเอียแบ้นะครับ เอียแบ้ของตัวซิงนะครับ ซิงนะครับ มีเอียแบ้อยู่ที่ตัวอิงนะครับ ให้ไปดู เอียแบ้ตอนคลิปตอนที่ 98 จะมีอธิบายไว้นะครับ ว่า เอียแบ้คือเอียแบ้มันคืออะไรนะครับ ตัวซิงนะครับ แล้วคราวนี้ชัยโคนะครับชัยโคนี้ครับสองตัวนี้ ที่แบบว่าหีบสมบัติ นะครับ หรือว่าขุมทรัพย์ให้ไปดูคลิปตอนที่ 96 มีอธิบายไว้นะครับ แล้วเรื่องเฮงชงผัวหายนะครับไอ้นี่เฮงกันนะครับ เฮงกันนี่ทำให้เขามีปัญหาอยู่บ้านไม่ค่อยได้นะครับ อยู่ไม่เป็นที่ต้องเดินทางคือเขาเป็นเซลล์นะครับ ขายส่งพวกเสื้อผ้าติดต่อลูกค้านะครับ อันนี้ เฮงชงผัวหายนี่ต้องไปดูคลิปตอนที่ 3 นะครับ มีอธิบายไว้นะครับ ส่วนเซียกัวกีกัว ใจหัวแปะปัวนี่ หรือว่าเจซิงจีสัวนะครับ ตัวเดียวกันก็ไปดูคลิปตอนที่ 90 ได้นะครับ จะมีอธิบายไว้นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ